สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันแล้วนะคะ กับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ ใครที่ชอบแนวทาง หวยฮานอยหวยลาวนะคะ ติดตามช่องนี้ไว้ได้เลย คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หวยมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคน การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสตินะคะ และใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ มาค่ะฮานอยของเราวันนี้ วันนี้ที่ผ่านมา มาแต่ปกติอย่างเดียว เอ้ย มาแต่พิเศษเข้า เข้าพิเศษ ปกติหลุดนะคะ แล้วก็ วี ไอ พี ก็หลุด มาหนึ่งฮานอยนะคะ มาเจาะนะคะ นี่นะคะ มา นักรบย่อมมีบาดแผลนะคะ หวยมีเข้ามีหลุดเด้อทุกคน อ่า พรุ่งนี้วันอะไรเอ่ย เสาร์ เสาร์ที่หก เดือนสาม หกสี่นะคะ อ้าว ปากกาเรา จะหมดแล้วหรือนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันไหนสิ วันนี้หวยใกล้กันอีกแล้ว มาเริ่ม วินรวมกันจะได้เลขอยู่ประมาณสิบสองตัวนะทุกคนบอกไว้ก่อนเลย แต่เราจะแยกให้ มาแยก พิเศษ พิเศษวิ่งรูด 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 นะแป๊บ พิเศษวิ่งรูด สามแปด ฟันสาม เจาะ เจาะสามสอง สามหก สามเก้า สามแปด แปดหนึ่ง แปดสี่ ก็แปดเจ็ดนะคะ พิเศษนะคะ พิเศษ ปกติ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ปกติก็ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด เอ พี วี ไอ พี เออ ปกติ ชัดไหมเอ่ย ชัดไหม ปกติวิ่งรูด ปกติวิ่งรูด สี่ สาม ฟันสี่นะคะ ฟันสี่ เจาะ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด สามสอง สามหก สามเก้า วี ไอ พี วี ไอ พี วิ่งรูดสามศูนย์ เอียงเอียง ฟันสามนะคะ ฟันสามเจาะก็ สามสอง สามหก สามเก้า ศูนย์สาม หวยของเรานะคะ ถ้าจะดูให้ดีสังเกตให้ดีอะ ในเนี้ย จะมีตัวเลข ถ้าวินรวมกันจะมีตัวเลขอยู่ที่สิบสองตัว กัน หกสอง หกห้า กันแบบนี้เลยนะคะ กันแบบนี้เลย อ่า พรุ่งนี้นะคะ หวยใกล้กันมากเลยอะ ไม่รู้ว่าอันไหนจะสลับ วันนี้สลับพิเศษไปออก วี ไอ พี เฉยเลย อันนี้นะคะ พรุ่งนี้ ฟันสามเด้อ พิเศษฟันสามเด้อจ้า ปกติ ฟันสี่จ้า วี ไอ พี นะคะ ฟันสามเหมือน อ่า เหมือน ฟันสามเหมือนพิเศษเลยมีกันนะคะ กันหกสอง หกห้า หกเก้า ที่จริงหวยจะเด่นสามกับเด่นหกนะคะ จะเด่นสามกับเด่นหก หวย พรุ่งนี้เด่นสามกับเด่นหกนะคะ พรุ่งนี้เด่นสามกับเด่นหกบอกไว้เลย ต้องมาหนึ่ง ต้องมาไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง อย่างวันนี้เด่นสองกับห้า มาเลยห้า ห้ามาแบบเยอะอะ อืม เลยนะคะ นี่เลยฮานอยนะคะ ขอทุกคนที่ตามนะคะ โชคดีรวยรวยปังปังกันทุกคนเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ